คำถามยอดฮิตเวลาคิดลงทุน ผมมั่นใจ WHA REIT โดดเด่นด้วยศูนย์กระจายสินค้ามาตรฐานสากล บนสุดยอดทำเลยุทธศาสตร์ด้านโลจิสติกส์พร้อมผู้เช่าระยะยาว และบริหารจัดการโดยผู้บริหารที่มีประสบการณ์กว่า 20 ปี โอกาสร่วมลงทุนกับ Trust เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์และสิทธิการเช่า WHA Premium Growth คาดว่าเปิดจอง 1-4 ธันวาคมนี้ที่หลักทรัพย์กสิกรไทย ธนาคาร CIMB ไทย การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลในหนังสือชี้ชวนก่อนการตัดสินใจลงทุน
Honda ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ Nation TV จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ อบรมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีที่ www.nationtv.tv/dreamroad Honda Call Center 02 341 7777 และ 02 338 3600 หรือผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศที่ร่วมโครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 ธันวาคม
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
Good Morning สินเจริญ ผมปั๊มครับ ผมเบิ้ลครับ บอยครับ มารายงานตัวทุกเช้า 9 โมงถึง 10 โมง จันทร์ถึงศุกร์ที่ FM 102 Working Station
Gravity Thailand Presents Arcadia The Bangkok Landing เวทีหุ่นยนต์แมงมุมยักษ์พร้อมเอฟเฟกต์ตระการตากับดีเจชั้นนำระดับโลก และเทพสายฟ้าพลังไฟ 4 ล้านโวลต์ สุดยอดโชว์อลังการจากประเทศอังกฤษ 29 พฤศจิกายนนี้ที่ Gravity Landing Base ลานด้านหน้าสวนสยาม บัตรราคา 2,500 และ 3,500 บาท จองบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม www.gravitythailand.com
จัดโดยมีโมชั่นและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
รายการแมนๆคุยกัน โดยนภพัฒน์จักษ์ อัตนนท์ เจษฐ์ ประเสริฐรุ่งเรือง และเกรียงศักดิ์เผ่าอินทร์
สวัสดีครับ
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 สวัสดีคุณผู้ฟังที่กำลังรับฟัง FM 102 นะครับ เราแมนๆคุยกันกลับมาพบกับท่านผู้ฟังทุกคืนนะครับ
ครับ
ช่วงเวลาประมาณ
ครับ
3 ทุ่มนิดๆ
พี่เก้เหงาใจไหมครับ
ครับ
วันนี้อยู่คนเดียวเลยที่สตูดิโอบางนา
นะครับผม รู้สึกเหมือนห้องมันกว้างขึ้นนะ พ
โอ้โห
อืม
อห้องมันกว้างขึ้นปุ๊บมันก็จะทำให้เราตัวเล็กลงฮะ พอยิ่งเรา
คุณเอมแหละครับ
พอเราเล็กลงปุ๊บความเหงามันก็จะใหญ่ขึ้นไง
ครับคุณเอมต้องรับผิดชอบนะฮะเมื่อวานก็ปล่อยคุณเก้งอยู่คนเดียวไม่ไปไหนฮะเมื่อวาน
ต้องหาใครมาอยู่ข้างกายหรือเปล่าแบบนี้
<laughs> ครับผมไม่เป็นไรฮะก็คือเราสามคนบางทีมันก็ต้องห่างกันบ้างนะเพราะว่าถ้าใกล้กัน <laughs> ใกล้กันเกินไปเนี่ยผมกลัวเดี๋ยวคนไปนินทาว่ามีปัญหารักสามเศร้า
เดี๋ยวจะหวั่นไหวเหรอฮะคุณ
แต่ตอนนี้ผมอยู่ราชบุรีอยู่บ้านโป่งไม่รู้คุณผู้ฟังนี่มีใครมาจาก
เก่ง อ๋อ
อืม
บ้านโป่งหรือเปล่า
ครับ
โอ้แต่พูดถึงบ้านโป่งนี่เขาบอกว่าคนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งเลยนะ
ใช่วันนี้ไปเห็นมาแล้วเห็นเต็มตาเลย
อันนี้ ครับ ครับ
อืม
ป้ายนะไม่ใช่คนงามหรอกป้าย
confirm ไหมฮะคุณเอม
ป้ายคนงามบ้านโป่งอย่างใหญ่เลยติดอยู่กลางบ้านโป่งเลย
อ๋อไอ้ที่เห็นนี่เห็นป้ายใช่ไหม
ครับ
เห็นป้ายยังไม่ทันได้ไปเห็นคนงามยังไม่ได้ไปสำรวจตลาดเพราะว่ามาถึงนี้ก็เย็นแล้วแล้วก็รีบหาอะไรทานเข้าโรงแรมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เดินทางไปที่สถานีรถไฟชุมทางหนองประดุก
อืม
อืม
ซึ่งก็หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าที่มาที่ไปนี่เป็นยังไงแต่ว่ามันมี ความสำคัญในทางประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นสถานีแรกของเส้นทางรถไฟสายมรณะ
ครับ
ที่มุ่งหน้าไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
อืม
ตอนที่ญี่ปุ่นมาเรียกว่าเข้ามายึดครองนะฮะ
กับรถไฟสายนี้ถ้าเป็นยุคหลังๆนี่เขาก็จะรู้จักกันในว่าเป็นสายธนบุรีน้ำตก
ครับ
ครับ
นะครับน้ำตกที่ว่านี่ก็คือน้ำตกไซโยกอะเนาะ
ใช่
อืม
ใช่ก็เป็น สถานีสุดท้ายที่น้ำตกพอดี
ครับ
ครับ
เนี่ยไม่น่าเชื่อนะสมมุติขับรถนี่ใครไม่รู้พี่เก้งเคยขับเปล่าเจเคยขับเปล่าจาก บ้านโป่งไปน้ำตกเนี่ยจากบ้านโป่งไปไซโยกนี่กี่ชั่วโมงไม่น่าเกิน2 ชั่วโมงใช่ไหม
ผมไม่เคยขับรถเองแต่ว่าผมเคยนั่งรถไฟที่เป็นรถ เนี่ยฮะก็คือรถที่เป็นรถของเหมือนที่เขาเรียกว่าอะไรฮะที่แบบบริการฟรีอะ
อ่า
จากตัวเมืองกาญจนบุรีอะฮะไปที่น้ำตกอะใช้เวลาโอ้โห
ครับ
เกือบ3 ชั่วโมงนะ
ครับ
บนเส้นทางสายนั้นอะ
ของผมนี่ ที่พรุ่งนี้จะนั่งรถไฟนี่เขาบอกอย่างน้อยก็ต้องมี4 ชั่วโมงอาจจะถึง 5 ชั่วโมงได้
อืม อืมหืม
อืม
เตรียมตัวเตรียมใจเดินทางได้เลยพรุ่งนี้
แต่ถ้าอากาศไม่ร้อนนี่ถือว่าโอเคมากเลยนะครับเพราะว่าวิวทั้งสองข้างทางนี่ สวยจริง
ครับ
ก็น่าจะสวยงามอยู่
ๆแต่ถ้าอากาศร้อนนี่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะเรื่องของอากาศแต่ว่ามันก็แลกมากับวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอ่ะ
ครับ
อืม
อืม
ใช่ใช่ครับผม ก็นั่นแหละก็ว่ากันไปก็จะ ไม่ได้เจอพี่เก้งแล้วก็เจดวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับแต่ว่าก็จะต่อสายหาอยู่เสมอเพราะว่ายังคิดถึงเสมอไม่ว่าจะตัวจะอยู่ไกลกัน
อืม โอ้โห
โอ้โห
เอ๊ะ
แหมพูดอย่างนี้นะฮะต้องเก็บข้อมูลของสาวโพธารามบ้านโป่งมาฝาก นะครับผมกับคุณเก้งแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วย
คือ โดยปกติแล้วเนี่ยนะฮะผู้ชายในเวลาพูดถึงกันเนี่ยเวลาพูดหล่อๆอย่างเงี้ยเนี่ย ข้างๆเนี่ยผมไม่มั่นใจแล้วว่านภจักรเขาอยู่คนเดียวอะ ฮะ มันต้องมีอะไรที่แบบเหมือนแหม นะคือไอ้คำพูดที่พูดไอ้คำพูดที่พูดกับเราเนี่ยตามองใครเรายังไม่รู้เลยนะ
แน่นอนละ
ฮะ
แน่นอนแหละอย่างผมเนี่ยมาแบบนี้นี่ไม่เคยนอนคนเดียวอยู่แล้ว
ตอนบ้างนอกกับช่างภาพ
ใช่ <laughs> นี่ก็ช่างภาพก็กำลังตัดไฟล์ตัดต่อส่งรายงานกลับไปออกอากาศอยู่
อือฮึ
ครับผม
โอเคเมื่อวาน เสียดายไม่ได้คุยกับนภจักรนะผม กับเจษก็จัดกันสองคนแล้วก็รู้สึกมีความสุขที่บอลไทยชนะไง
ครับ
โอ้นัดประวัติศาสตร์นั้นหนึ่งเลยนะ
อืมใช่
น่าจะอยู่ในความทรงจำของใครไปอีกนานเลย
ถือว่าโอ้โหเหมือนชนะแบบพลิกนรกจริงๆอ่ะเมื่อวาน
ครับ
แล้วสะใจถึงจะไม่ใช่ รอบตัดเชือกหรือว่ารอบชิงนะฮะแต่ว่าชัยชนะตรงนี้เนี่ยมันผมว่ามันปลุกเร้ากำลังใจได้เยอะเลยทีเดียว
ครับ
ครับ
แหมดูไฮไลท์อีกแล้วนะฮะก็โอ้โหชาลิวชัปปุยจริงลูกสองนี่มันสะใจจริงๆอ่ะ
อือฮึ
วิ่งเข้ามาซัดอุ้มเสียบสามเหลี่ยมนะครับสวยงามจริงๆนะฮะแล้วก็อดิศักดิ์ไกรสอนก็ยิง2ลูกก็เหลือกับเมียนมานะครับวันที่29
อืม ครับ
เป็นรอบแรกนัดสุดท้ายก็ต้องหวังแชมป์กลุ่มนะครับ
อือฮึ
ไปอ่านคอมเมนต์ของพวกแฟนบอลแต่ละประเทศนะ
ครับ
ของมาเลเซียส่วนมากเขาก็ยกย่องชื่นชมทีมชาติไทยแล้วนะ
อือฮึ
ครับ
ก็เคารพคือก็เป็นนิสัยของผู้ชายอาเซียนน่ะ
ครับ
ถ้าบอลแพ้นี่ส่วนมากจะโทษประเทศตัวเองอ่ะโทษสมาคมของประเทศตัวเอง
อืม
อืม
ดูอย่างนี้เท่าที่ทำข่าวมาคุยกับใครก็อย่างเงี้ยพอบอลทีมประเทศตัวเองแพ้ปุ๊บก็จะเอาละหันมามองที่สมาคมตัวเองทำไมบริหารไม่ได้เรื่องสู้เมืองเขาไม่ได้เลยฝั่งนี้เป็นแบบว่าทีเขาทีเราไงฝั่งนี้เป็น
ครับ
อือฮึ
ทีเรา ทีที่เราชนะคนก็จะมายกย่องชื่นชมว่าโอ้โหดูประเทศเขาบริหารดีมากนะ
อืม อืม
อือฮึ
ก็ว่ากันไป
<laughs>
แต่ถ้าเป็นตอนเมื่อก่อนเนี้ยช่วงที่ 2-3 ปีก่อนนะที่ไทยเราแพ้ลาวแพ้หมดอะแพ้ทุกทีมอะ
อ่าใช่
ครับ
ก็จะสลับกัน เราก็บอกว่าจะมาด่าสมาคมของเราเองบ้าง
ส่วนมากหวยก็ออกคนที่ให้เงินอัดฉีดนี่แหละ
อืม
ใช่ใช่ แต่ว่าไปอ่านแล้วก็คนก็ยกย่องชื่นชมสามประสานนะที่เขาบอกเล่นกันบอกว่าน่ากลัวมากก็คือชนาธิป
ครับ อืม
ชาริลชัปปุยแล้วก็อดิศักดิ์ไกรษร
ครับ
ถือว่าดี นะครับแล้วก็แล้วนัดที่จะเจอกับ เมียนมาเนี่ย สถานการณ์เป็นไงบ้างครับคุณเจต
ก็ซิโก้บอกว่าไม่ใช่งานง่ายนะครับเพราะว่าอย่างเมียนมาก็เรียกว่านัดแรกเขาก็เสมอนะครับชนะมาเลเซียมาแล้วแล้วก็เรียกว่าแพ้เจ้าภาพสิงคโปร์นัดที่2แบบฉิวเฉียดอ่ะ
อือฮึ อือฮึ
นะฮะก็ซิโก้บอกไม่ใช่งานง่ายแน่นอนมีความแข็งแกร่งแต่ก็ต้องการเอาชนะนะครับเปิดเกมรุกเต็มที่เพื่อที่จะหวังแชมป์กลุ่มนั่นเองนะครับแต่ก็คงจะไม่เข็นนักเตะที่คิดว่าไม่ฟิตหรือว่าไม่เจ็บลงไม่ต้องการแบบว่า
ครับ อืม
ก็ต้องเต็มที่นะฮะแต่ว่าไม่ได้แบบว่าเต็มที่แบบเต็มที่เต็มที่
ครับ
แน่นอนนะครับก็เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มเราก็จะได้เจอกับทีมอันดับที่2ของสาย A
อืมฮึ
คาดว่าจะเป็นเวียดนามนะ
ครับ
ก็น่าจะเบากว่าเจอทีมแชมป์กลุ่มสาย A นะครับที่คาดว่าจะเป็นฟิลิปปินส์ที่ฟอร์มแรงเหลือเกินอ่ะไปกันที่เรื่องของ
อืม
ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก
ครับ
นะครับลิเวอร์พูลนะฮะเมื่อกี้เก็บตกกีฬาช่วงเย็นก็ได้โชว์แล้วนะครับว่าลูกที่โดนตีเสมอ
อืมฮึ
2-2 นะครับให้คุณเก้งเล่าดีกว่าคุณเก้งคงดูอยู่
ครับ ก็กองหน้าเขาบุกมาคนเดียวฮะแล้วก็ลิเวอร์พูลก็มีกองหลังตั้ง
ครับ
ครึ่งทีมอะนะ
ครับ
มันก็มีความเป็นไปได้ฮะที่คู่ต่อสู้ที่มีแค่คนเดียวอ่ะกับกองหลังทั้งครึ่งทีมเนี่ยมันจะสามารถทำเป็นประตูได้ครับเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ครับ
11 คนนะฮะอยู่ในกรอบเขตโทษหมดเลยคุณเก้ง
ฮะ เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ขนาด ทีมชาติไทยยังยิงนาทีที่90กับมาเลได้เลย
อ้าว
ฮะ
แต่ว่าส่วนมากเขาจะพยายามไอ้ความเป็นไปได้เขาต้อง
เกี่ยวกันเลย
ครับ
พยายามตัดความเป็นไปได้ให้เหลือน้อยที่สุดไม่ใช่เหรอแต่ทำไมลิเวอร์พูลนี่มันเกิดขึ้นได้บ่อยจังอะ
ฮะ ก็เป็นไปได้คือ มันจังหวะไอ้นี่ไงฮะคือมันต้องยอมรับนะเวลาคนมันอยู่ด้วยกันเยอะเกินไปเนี่ย
ครับ
มันมักจะเกี่ยงกันไง เอ้ยเองดิเองดิ
ฮะ
มึงดิข้าดิอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะเออเอาไปมาก็เออ
อืม
งงกันเองไง
เออคือ
เออ ฮะ
โดยหลักเนี่ยกองหลังเนี่ยต้องแย่งกันแต่กองหน้านี่ไม่ต้องแย่งกันไงกองหลังคือแย่งกันคือแบบว่ารีบช่วยกันสกัดออกไป
อืม ใช่
แต่กองหน้านี่ไม่ต้องแย่งกันยิงคือช่วยกันประสานบอลส่งใครมีโอกาสมากสุดค่อยยิงแต่ลิเวอร์พูลรอบนี้นี่ใช้ปรัชญาของกองหน้ามาเป็นใช้กับกองหลังนี้ใช่ไหมครับ
อือฮึ ครับ เอาลองเถอะ ฮะ อืม ก็เมื่อคืนนะถ้าลองดูดีๆนะถ้าคู่ต่อสู้ตีคู่กันมานะอาจจะยิงไม่เข้านะ เพราะ
อืม
ขนาดนั้นเลย
ว่าจะช่วยกันสกัดไงอืม
อ๋อแต่นี่มาคนเดียวงงเลย
พอมาคนเดียวงง
โอ้ครับเป็นคนมองโลกในแง่ดีตลอดนะฮะ
โอ้โห
ก็ลิเวอร์พูลก็ต้อง
เออ
สถานการณ์ยังไงเขาในลิเวอร์พูลนัดหน้านี่ต้องชนะสถานเดียวใช่ไหมครับ
ลุ้นนัดสุดท้ายนะครับก็ต้อง
อืมค่อนข้างที่จะ จริงๆแล้วเขาต้องใช้คำว่าอะไรนะฮะก็คือโอกาสนี่มันน้อย
ครับ
อืม
นะครับโอกาสมันน้อยแล้วก็แต่ก็คงจะเก็บเกี่ยว90นาที บนเวทียุโรปไว้ให้ได้มากที่สุดนะฮะเพราะว่าสถานการณ์อย่างนี้เหมือนอย่างที่บอกอะว่าปีหน้าเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ไปแม้แต่ถ้วยยูฟ่าคัพหรือเปล่า นะครับเพราะว่าตอนนี้
หมายถึงยูโรปาลีกนะฮะหมายคุณเก้งย้อนยุคไปเลยยูฟ่าคัพเนี่ย
ใช่ ใช่ครับผมเพราะว่าผมก็ยังยึดติดกับไอตอนที่ลิเวอร์พูลเคยได้แชมป์มาฮะ
โอ้โห
อืม
ครับคือสถานการณ์ตอนนี้มี4แต้มนะฮะ
อืมฮึ
คือถ้าเกิดว่า นัดหน้าเนี่ยเปิดบ้าน แข่งกับบาเซิล
ครับ
นะครับก็บาเซิลมี3คะแนน นะฮะส่วนลาสการ์ดก็มี4คะแนนเท่ากับลิเวอร์พูล
อืมฮึ
ก็ต้องลุ้นให้ลาสการ์ดแพ้นะครับแล้วเขาก็เสมอนัดสุดท้ายแต่เอาให้ชัวร์ก็ถึงต้องชนะถึงจะเข้ารอบอ่ะ
ใช่
แล้วก็ต้องยิงให้เยอะที่สุดด้วยเพราะต้องแข่งลูกได้เสียกับลาสการ์ด
บัส นัดสุดท้ายนี่
อืม
นะครับ
เจอบาเซลใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมก็แค่ชนะก็จบแล้วนี่ครับ ถูกไหมฮะเพราะบาเซลเขามี6คะแนน
อืม
อืม
ก็ขอแค่ชนะพอแต่ถ้าเสมอก็หมดสิทธิ์
แต่ประเด็นก็คือว่า ตอนช่วงหลังๆเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยมันไม่สามารถขีดเส้นเป็นเส้นตายได้ด้วยตัวเองไงฮะ
ครับ
นึกออกมาบางทีฟอร์มมันไอ้ที่ว่าแน่ๆเนี่ยมันก็ไม่แน่ไง
อืม
อืม
คือเล่นกับทีมแข็งเนี่ยโอ้บางทีก็ตกไปรองเขาใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
แล้วพอมาเล่นกับทีมอ่อนเนี่ยก็ยิ่งอ่อนไปกับเขาอะไรเงี้ย
อืม
แต่ในมุมกองแช่งนี่ผมก็อยากให้ได้ที่3นะ
หืม จริงๆแล้วผมก็พยายามจะหยิกให้กระตุ้นไงฮะ
อืม
เผื่อจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะฮะ
อ๋อคือใช่ผมคุยกับแฟนลิเวอร์พูลหลายคนก็บอกว่าตกรอบไปเลยดีกว่าแล้วก็ช่วย
อืม
คือก็เริ่มไล่โค้ชกันก็หลายคนแล้วเหมือนกันนะ
ฮะ
เหมือนทนไม่ไหว
สถานการณ์อย่างนี้ ผมว่าบางทีเนี่ยไอเราพูดกันแบบแมนๆตรงไปตรงมานะ สถานการณ์อย่างเงี้ยมันอยู่เหมือนสถานการณ์อมโลกไงฮะ
อืม ครับ
แล้วผมนึกถึงหัวอกของแฟนแมนยูเมื่อปีที่แล้วอ่ะ
ครับ
ผมว่าคงจะคล้ายๆอย่างเงี้ยคือแบบรู้สึกผะอืดผะอมกับฟอร์มกันเลยคือเหมือนพอถึงจะ พอถึงจุดที่มันน่าจะแตกหักได้เนี่ย ก็ฟอร์มดีขึ้นมาสักนิดนึงอะไรเงี้ยเหมือนเริ่มฟื้นไข้ใช่ไหม
อืม
พอฟื้นไข้เหมือนจะดีก็กลับลงมาทรุดอีกอะไรเงี้ย
อืมแต่แมนยู
เชื้อร้ายมันไม่ได้ถูกการรักษาไง
ใช่แต่ว่า ลิเวอร์พูลกับโรเจอร์ก็มีปีที่รุ่งเรืองนะเพิ่งผ่านมาปีที่แล้วเองนะ
อืมมัน
เรียกว่าช่วงเวลาแห่งความสุขเนี่ยกินมาเป็นสิบสิบเดือนอะ
ผม
12 14 เดือนแล้วพอนี่ คุณมาฟอร์มไม่ดีเดือนสองเดือนคุณจะให้เขาไปเลยครับมันไม่โหดร้ายไปครับ
ฮะ หม้อข้าวมันดำเร็วไงฮะ ใช้ฟืนไงไม่ได้ใช้เตาแก๊ส
อืม โอ้เออแต่
ผมว่าคือส่วนหนึ่งเนี่ยที่ลิเวอร์พูล ฟอร์มได้เปรี้ยงป้างอย่างปีที่แล้วเนี่ยมันต้อง คิดถึงหลุยส์ซัวเรสอีกแล้วอะ
ฮะ
ทุกอย่างหลุย
ถ้าพูดเรื่องนี้นี่มันบ่อยมากเพราะทุกอย่างก็คือเขาจริงๆนะฮะ
ใช่
แต่ว่าผมว่ามันต้องดูเริ่มดูปัจจัยอื่นแล้วล่ะ
อืม
ว่าถ้าเกิดคิดถึงหลุยส์ ซัวเรสอย่างเดียวเนี่ยมันแก้ไขอะไรไม่ได้นะครับ
ครับ
หายไปตั้งขนาดนั้นแล้วก็โอ้โหซื้อผู้เล่นเกรด
อืม ไม่
B เกรด C มาเป็น10คนน่ะ
ก็นี่ไงหวยมาถึงมาออกที่โรเจอร์นี่ไง
ใช่ก็ซื้อผู้เล่นไม่ดีเอง
ที่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยคืออย่างปีที่แล้วเนี่ยเรายังคิดว่าเอ้ยมันน่าจะส่วนหนึ่งเนี่ยมันคือมันสมองของหรือว่าและการวางแผนของโรเจอร์ใช่ไหมฮะ
ครับ
แล้วก็ถึงแบบไม่มีใครรู้สึกหวั่นไหวในการหายไปของซัวเรสไง
ครับ
แล้วพอมาถึงจุดนี้เนี่ยมันมีคำตอบว่าจริงๆแล้วโรเจอร์ก็ไม่ได้เจ๋งจริงอ่ะ
ครับ
คือนักเตะกว่าครึ่งหนึ่งที่ซื้อมาใหม่ของปีนี้นี่ก็ใช้งานยังแบบเหมือนก็อย่างที่เห็นนะฮะตามผลงานที่ปรากฏนั่น
ครับ
อืม
อืม
ก็แต่ทีมที่ผ่านมาเนี่ยทีมที่ขายผู้เล่นที่ดีที่สุดไปเขาก็จะมีหนทางเอาตัวรอดของเขาไปได้นะ
อือฮึ
อย่างสเปอร์ขายแกเรตเบลไปเนี่ยความจริงก็เรียกว่า ผลงานฤดูกาลต่อมาก็ใช่ว่าจะดีแต่ก็ไม่ได้แย่มากคือเอาเงินที่ได้จากแกเรตเบลไปซื้อนักเตะคนอื่นๆมาถม
อืม อือฮึ
ก็พอได้พอไปวัดไปวาได้ อย่างแมนยูตอนขายโรนัลโดไปก็แต่ว่ายังมีคนอื่นๆที่ประคองได้อยู่ไง
อือฮึ
อืม
คือแต่ว่าเพิ่งเห็นเลยว่าลิเวอร์พูลเนี่ยชัดเจนเลยว่าโอ้โหโซเลสเนี่ยมีอิทธิพลกับทีมมาก
อืม แต่ก็ยังว่านะเพราะว่าสายน้ำมันไม่เคยหวนกลับ แล้วถ้าสมมติว่าโซเลสกลับมาอีกรอบหนึ่งผมว่าก็ไม่รู้จะฟอร์มจะเปรี้ยงป้างเหมือนก่อนหรือเปล่านะ
อืม อืมเขาไม่กลับมาแล้วล่ะครับเขาไปดีแล้วครับ
เอาจริงเหรอ
ครับพูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะฮะที่ขายโซเลสไปเยอะวันนี้ก็มีข่าวที่น้องชั้นป.3
ฮะ อือฮึ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เก้ง
ชื่อน้องแบงค์ฮะ
ก็ ครับ
น้องแบงค์นี่เป็นนักเรียนโรงเรียนประถมโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีนะครับอายุแค่8 ขวบเองเรียนอยู่ชั้นป.3
ครับ
นะครับ ถามว่าทำไมน้องแบงค์ถึงต้องมาเป็นบทสนทนาของเรา3คนในแมนๆคุยกันวันนี้นะฮะก็คือน้องแบงค์เนี่ย
ครับ
เขาเป็นนักกีฬาว่ายน้ำด้วยนะด้วยวัยแค่ 8ขวบเนี่ยแต่ว่าปกติเนี่ยวัยอย่างนี้เนี่ยเงินสนับสนุนเนี่ยถ้าไม่ได้ทุนนะฮะก็จะมีพ่อแม่ใช่ไหมเป็นคนคอยอุดหนุนส่งแข่งขันตามที่จุดต่างๆแต่เผอิญว่าน้องแบงค์เนี่ยเขารู้สถานะว่าครอบครัวเขา
อืม อืม ครับ ครับ อืม อืม
การเงินไม่ค่อยดี เขาก็เลย หาวิธีด้วยการเอานมเปรี้ยวไปขายที่หน้าโรงเรียน
ครับ
เพื่อที่จะเก็บเงิน ส่งตัวเองเนี่ยพาตัวเองไปแข่งขันตามแมตช์ต่างๆนะครับ
ครับ
เพราะว่าตาม
คือต้องบอกก่อนว่า คือต้องบอกก่อนว่า สำหรับเมืองไทยเนี่ยนะฮะว่ายน้ำเนี่ยยังเป็นกีฬาที่ใช้เงินเยอะ
อือฮึ
นะครับนอกจากเรื่องอุปกรณ์ นะครับหมวกแว่นชุด นะครับก็ยังต้องมีเรื่องค่าฝึกซ้อมค่าเดินทางนะครับ
ครับ
<coughs> แล้วก็ เวลาไปแข่งขันก็ต้องจ่ายเงิน
ครับ
เพราะว่าต้องใช้เงินค่อนข้างตลอดเวลาแหละนะฮะ
โหใช้เยอะนะฮะเพราะอย่างกรณีของน้องแบงค์เนี่ยน้องเขาบอกว่าเวลาไปแข่งแต่ละครั้งเนี่ยจะใช้เงินประมาณ
ครับ
3,000 ถึง 8,000 บาทต่อครั้งเลยนะ
ครับ
เพราะพวกนี้เขาต้องมีการเก็บสะสมแต้มใช่ไหมครับคุณเจต
ก็ ไม่เชิงสะสมแต้มต้องเป็นอีกระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเป็นระดับป.3
อืม
นี่ก็อาจจะแข่งก็เก็บประสบการณ์ไปแหละนะฮะ
ครับ
แต่ว่าก็เป็นความพยายามของน้องเขาที่น่าชื่นชม
อืม
แต่ก็คือมองสะท้อนกลับไปเหมือนกันว่า เมืองไทยเราเนี่ยทำอะไรเนี่ยมันต้องมีทุนทรัพย์
ใช่
ซึ่งมันก็ยังยากที่จะเข้าถึงสำหรับหลายๆคน
ครับ
ตัวอย่างอย่างอยู่ที่ออสเตรเลียตอนแรกผมก็ ไปใหม่ๆผมก็เอ๊ะแปลกว่าเฮ้ยทำไมคนว่ายน้ำเยอะจังเขาคนเขามีตังค์หรืออะไรเนาะ
ครับ
แต่คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือกลายเป็นว่าทุกอย่างอย่างพวกการกีฬาหรือว่า เรื่องของสันทนาการเรื่องของอะไรเนี่ย
อืม
มันเข้าถึงได้ง่ายเหมือนกับอยู่ที่นี่นะฮะเข้าจิมที่คนไทยเรียกฟิตเนสหรืออะไรก็ตามนะฮะ ที่ว่าเล่นเพื่อสุขภาพกันเนี่ย
อืม ครับ
มันเหมือนกับว่าจะต้องมีระดับนิดนึงต้องมีเงินถึงเข้าได้
อืม
แต่ถ้าอยู่ที่นู่นเนี่ยมันง่ายมากมันใช้เงินไม่เยอะนะครับเทียบเป็นเงินไทยจะพอๆกันเลยแต่รายได้เขาดีกว่าเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นเงินไม่เยอะสำหรับเขา
อืม ครับ
นะครับก็ว่ายน้ำก็เหมือนกันที่นู่นก็เหมือนกับว่ามันโอเพนน่ะ
อืมฮึ
แล้วก็หาได้ง่ายแล้วก็ราคาไม่แพงนะครับซึ่งตรงนี้อยู่ที่ไทยเราเนี่ยมันก็เป็นการกีฬาเชิงธุรกิจกันซะส่วนใหญ่
ครับ ครับอย่างกรณีของฮะ
มันก็เลยมีปัญหาตรงนี้ด้วยครับ
อย่างกรณีของน้องแบงค์เนี่ยไม่ใช่เขาขยันขายเงินนะฮะคือเขามีการวางแผนการเงินด้วยนะเขาบอกว่านมเปรี้ยว 1ขวดที่เขาไปขายเนี่ยมันมีกำไรทั้งหมด4บาทแล้วเงิน 4บาทที่ได้จากกำไรเนี่ยเขาบอกว่า1บาทเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เก็บไว้เป็นค่าหยอดกระปุกไว้เป็นค่านมผงของน้องนะฮะ
ครับ
แล้วก็ส่วนอีก3บาทที่เหลือเนี่ยเขาค่อยเก็บไว้เป็นเวลาเขาเดินทางไปแข่งขันเขาคิดง่ายๆคือไปแข่งครั้งหนึ่งเนี่ยเขาต้องขายไปประมาณสัก100ขวดถึง300ขวดนะฮะเท่ากับการแข่งขันครั้งหนึ่งนะ
ครับ อ่า อ่าครับ
ครับผม โอเคแล้วมาถึงอีกนิดเดียวฮะวันนี้ อยากถามคุณนภจักรเหมือนกันว่าตอนช่วง8ขวบคุณนภจักรมีทำค้าขายอย่างนี้หรือยัง
โอ้โห เดี๋ยวก่อนนะขอนึกก่อน8 ขวบนี่เรียนชั้นอะไรครับเนี่ยพี่เก้ง
ฮะ ฮะป.3
ป.3เหรอ
ฮะ
โอ้ไม่มีหรอกครับโอ้ก็มีบ้างขายลงมาช่วยพ่อแม่ขายมาดูนาฬิกามาเฝ้าตอนเนี้ยตอนแบบว่าคุณพ่อคุณแม่ไปธุระหลังบ้าน
ฮะ อือฮึ ฮะ อืม
อะไรเงี้ย
แต่ก็มีจุดหมายอื่นที่ซ่อนไว้ใช่ไหม
ฟังดู
คือแบบว่าซ่อนเร้นไว้แบบคือถ้าแบบได้ปุ๊บเราน่าจะเหมือนได้ค่าเหนื่อยค่าตอบแทนเป็นซื้อหนมอะไรเงี้ย
ก็มีอุบายที่คุณพ่อคุณแม่จะให้ก็คือถึงเวลามาปุ๊บก็จะเอาเอ็มไปซื้อของหน่อยสิ
ฮะ ฮะ
แล้วพอเอาตังทอนกลับมาเราก็ได้ตังทอนส่วนที่เหลือไป
อืม
ก็จะให้แบงค์ร้อยมาสมมติไปซื้อของ70ก็ตังทอน30ก็เอ็มเอาไปแล้วก็ชื่นใจไปซื้อขนมกินได้
โอ้โหฮะแล้วเสียเจดเสียเจดนะฮะเสียเจด
แค่นั้นแหละครับ
8 ขวบตอนนั้นยังจำความได้อย่างว่าคิดก่อน
ฮะ
นะฮะ <laughs> ก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกครับก็โดน ก็ช่วยงานบ้านบ้างเล็กๆน้อยๆแค่นั้นเอง
ครับโอเคส่วนผมจำได้เลยเลี้ยงหลานโอ้โห
อืม
ต้องไกวเป
ครับ
โอเคฮะ
เลี้ยงโอ้ตอนนั้นมีลูกแล้วแล้วก็มีหลานด้วย โอ้โหคุณเก้ง8 ขวบเอง
เอาอัจฉริยะไงฮะ โอเค
ครับ
โอเควันนี้พอหอมปากหอมคอฮะแมนๆคุยกันเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
ครับ ช่วงต่อไปพบกับข่าวข้นคนเนชั่นนะครับคุณกนกคุณธีระแล้วก็คุณฟิล
ก็ ครับผมขอให้ ครับผม ครับผมพวกเรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Honda ร่วมกับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยและ Nation TV จัดโครงการ Honda Dream Road ถนนในฝันถนนปลอดอุบัติเหตุ อบรมเทคนิคขับขี่ปลอดภัย ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้ รายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครเข้าร่วมโครงการฟรีที่ www.nationtv.tv/dreamroad Honda Call Center 02 341 7777 และ 02 338 3600 หรือผู้จำหน่าย Honda ทั่วประเทศที่ร่วมโครงการ ตั้งแต่วันนี้ถึง 19 ธันวาคม
ทุกเรื่องราวข้อมูลข่าวสาร ธุรกิจ เศรษฐกิจ การลงทุน SMS ข่าวด่วนกรุงเทพธุรกิจ อีกช่องทางการรับรู้ข้อมูลข่าวสารครบเครื่องเรื่องธุรกิจ สอบถามเพิ่มเติมโทร 02 338 3000 กด 3 หรือ www.nationnewmedia.com
ทัพคนดังยกกำลังสร้างความคึกคักที่ Working Station FM 102 จันทร์ถึงศุกร์ 9 โมงเช้า พบสามพี่น้องสินเจริญที่จะมาสร้างสีสันมันๆแต่มีสาระ บ่าย 3 โมงถึงเวลาบริหารเงินหาช่องรวย โดยสองหนุ่มคู่หู โมนายเย็นบุตร ปรัชญาอรเอก ใน102ช่องทางรวย 3 ทุ่ม3หนุ่มนภจักรอัตนนท์เจษประเสริฐรุ่งเรือง เกรียงศักดิ์เผ่าอินจะมาคุยเรื่องแมนๆในรายการแมนๆคุยกัน วันเสาร์ตี 5มนสกุลโอวาทเภสัชจะมาเป็นเพื่อนยามเช้า เติมพลังวันพักผ่อนของคุณ 4 ทุ่มกฤษณาล้านไลจะพาคุณท่องโลกอารยสถาปัตย์ในกฤษณะถั่วยกล้อ คืนวันอาทิตย์มาวิเคราะห์ข้อมูลเชิงลึกแบบรู้จริง เตรียมตัวรับวันทำงาน 3 ทุ่มสมรู้ร่วมคิดกับธนงขันทอง โดยธนงขันทองและวชราจรุนสันติกุล 4 ทุ่มหลังม่านการเมือง โดยแคนสาริกาและบัญชาแข็งขัน โฆษณาติดต่อ 02 338 3614 02 338 3617
คูปองดิจิตอลทีวีกสทชมาแล้วครับ
ส่งทางไปรษณีย์ถึงหน้าบ้านคุณแล้ว คูปองดิจิตอลทีวีมูลค่า 690 บาท ใช้แลกกล่อง set top box หรือเป็นส่วนลดซื้อทีวีดิจิตอลได้ที่ศูนย์จำหน่ายที่มีสัญลักษณ์โครงการ แจกก่อน 42 จังหวัดแรกภายในสิ้นปีนี้ เฉพาะพื้นที่ที่สัญญาณครอบคลุมถึง ข้อมูลเพิ่มเติมที่ www.nbtc.go.th หรือ call center 1200 ดิจิตอลทีวีดูดีทุกบ้าน
Graffiti Thailand Presents Arcadia The Bangkok Landing เวทีหุ่นยนต์แมงมุมยักษ์พร้อมเอฟเฟกต์ตระการตากับดีเจชั้นนำระดับโลก และเทพสายฟ้าพลังไฟ 4 ล้านโวลต์ สุดยอดโชว์อลังการจากประเทศอังกฤษ 29 พฤศจิกายนนี้ที่ Gravity Landing Base ลานด้านหน้าสวนสยาม บัตรราคา 2,500 และ 3,500 บาท จองบัตรได้ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติม www.gravitythailand.com
จัดโดยมีโมชั่นและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย